สวยครับ โอเค ไหนลองหาใครมาให้จัดการอีกสักตัวนะครับ มีไหมแถวนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวการเล่นเกมของตัวนี้นะครับ วี สามสิบ Pro นะครับผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ในส่วนของตัวขั้นตอนแรกนะครับ ก็เรื่องการเล่นเกมเนี่ยเราก็อย่าลืมดูในส่วนของตัวค่าหน้าจอนะครับผม refresh rate เนี่ยของเราเนี่ยเปิดไว้สูงสุดหรือเปล่านะครับไม่ใช่ผมเปิดไว้สูงสุดเลยนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมอ่ะเราไปดูกันนะครับ ได้ค่าความสว่าง สองพันแปดร้อย nit นะครับผมที่สามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับผมเล่นเกมได้แบบว่าเต็มอรรถรสกันเลยจริงๆนะครับผมทุกเกมเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยครับผมจะเข้าสู่ตัวโหมด Ultra Game Mode นะครับผมก็คือจะเป็นผู้ช่วยนะครับในการปรับประสิทธิภาพทั้งตัว ซี พี ยู และตัว จี พี ยู ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็เริ่มเข้ามาในส่วนของตัวเกมนะครับผม อาร์ โอ วี ครับอ่ะ อาร์ โอ วี นะครับผมก็จะทำการทดสอบฮีโร่หรือ Test Hero นะครับผมให้ดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างครับและทุกอย่างของเกมเนี่ยผมจะเปิดสูงสุดนะครับผมอ่ะตอนนี้ครับผมตรงเกมเนี่ยผมตั้งค่ามาที่ Boost Mode นะครับผมปกติเนี่ยก็จะเป็นสมดุลโหมดนะครับในโหมดธรรมดา แต่เนี้ยคือผมจะมาอยู่ที่ Boost Mode กันเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมานะครับผมในส่วนของตัวโหมดนะครับผมจะเปิดเป็น e-sport นะครับแล้วก็จะปิดการแจ้งเตือนนะครับผมทุกอย่างหรือปฏิเสธสายนะครับผมแล้วก็การปรับปรุงในส่วนของตัวภาพและความสว่างของตัวจอนะครับผมแล้วก็จะเลือกการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับลงไปเลยนะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าผมก็จะเอาปุ่มในส่วนของตัวการบันทึกวิดีโอนะครับไปอยู่ในโซนที่ผมไม่ค่อยได้กดนะครับผมโอเคครับแล้วเราก็เริ่มทำการแล้วนะครับผมก่อนจะเริ่มทำการครับทุกอย่างของตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับผมเราจะสามารถเซตได้สูงสุดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวภาพนะครับผมการแสดงผลนะครับ particle นะครับการปรับแสงหรือหน่วยความจำนะครับผมทุกอย่างเนี่ยคือตรงนี้นะครับผมผมปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะแล้วต่อมาในส่วนของตัวค่า เอฟ พี เอส นะครับผมก็สามารถปรับได้สูงสุดเลยนะครับอ่าแล้วครับผมจะทำการเริ่มทดสอบฮีโร่นะครับผมจากตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับอ่าผมก็จะฮีโร่ที่ผมจะทดสอบนะครับผมก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของผมเองนะครับผมที่ทำการลงทุนซื้อมาเลยนะครับผมกับตัว Nakroth นะครับผม Stellar Trooper นะครับผมถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะวันนี้เราก็จะรีบรีวิวกันเลยนะครับผมกับ skin ตัวนี้นะครับโอเคครับ แล้วครับผมทำการทดสอบฮีโร่นะครับที่ต้องทดสอบฮีโร่นะครับ test ฮีโร่เนี่ยเพราะว่าผมมีเวลาจำกัดในการรีวิวนะครับผมอ่ะถ้าอยู่นานเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ชมตัวอื่นนะครับผมโอเคครับเข้ามาดูกันในส่วนของตัวภาพกันก่อนเลยนะครับผมสังเกตว่า frame rate นะครับผมค่า เอฟ พี เอส Standard เนี่ยเราไม่ได้ hack ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมจะอยู่ที่ หกสิบ นะครับผมในการแสดงผลทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะและก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับที่ผมให้ดูทุกครั้งนะครับก็จะให้สังเกตที่ตัวละครตัวฮีโร่นะครับผมหรือในส่วนของตัวหญ้านะครับต่างๆ พวกนี้นะครับว่าสีสันเนี่ยดูสวยงามและสมจริงไหมครับ นี่ครับ ลองดูนะครับใกล้ๆ ถือว่าโอเคนะครับ ในการเล่นเกมนะครับผมโทรศัพท์ที่มี refresh rate นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เนี่ยคือในการเล่นเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วผมลองเข้าไปที่ป่าดูนะครับ สีสันของตัวในป่าเนี่ยก็สวยนะครับแล้วก็เข้าไปตีขี้ป่านะครับตีขี้ป่าก่อนนะครับผม คือทุกครั้งหลักๆเนี่ยผมเนี่ยเป็นเมนป่านะครับในการเล่นเกมตัว อาร์ โอ วี นะครับ เนี่ย โอเคครับสีสันดูสวยงามนะครับภาพดูไม่สะดุดไม่กระตุกเลยเพราะว่าเอาบอกตรงๆคือ performance ของเขาเนี่ยด้วยตัว ซี พี ยู และ จี พี ยู ต่างๆพวกนี้ครับคือตัว วี สามสิบ Pro เนี่ยคือโทรศัพท์ของเขานะราคาเรทเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมคือเขา คือราคาขนาดนี้นะครับผมโทรศัพท์เนี่ยก็ประสิทธิภาพต้องทำงานออกมาได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมยอมใจนะกับโทรศัพท์ที่เป็นตัวกลางนะครับผมที่ได้สเปคแบบกับ flagship ของตัวทาง vivo เขาเลยนะครับผมภาพของเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลย โอเคฆ่าไม่ตายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กลับมาใหม่นะครับ คือภาพแบบสวยงามมากจริงๆนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับในการเล่นเกมนะครับผมไม่มีสะดุดไม่มีสะดุดนะครับเพราะว่าคือโทรศัพท์ระดับนี้นะครับราคาแบบเกือบ สองหมื่น นะครับผมคือเขาแบบคุณภาพของเขาดีมากๆเลยทั้งหน้าจอทั้งระบบเกมอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือความสว่างด้วยคือเวลาเล่นกลางแดดนะก็ยังมองเห็นนะแบบเวลาเราเราแบบรอรถเมล์อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบว่านั่งเล่นเกมนะครับผมอ่าก็คือว่ายังเล่นเกมได้นะครับผมแต่ความจริงๆแล้วเวลาเล่นเกมรอรถเมล์เนี่ยก็ดูภัยอันตรายรอบๆข้างด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับภาพเนี่ยดูสวยงามจริงๆเลยครับ เดี๋ยวผมลองข้ามไปท้ายเกมนิดนึงนะครับผมอ่ะ อัปเกรดนะครับอัพให้หมดเลยใส่เงินกันมานะครับผม แล้วลองดูกันนะครับมาไฟกันหน่อยที่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ มา เทรนมาแล้วครับเทรน เทรนนี่ไม่ใช่แอร์นะครับเย็นใจแน่จริงอย่างนั้นไม่ใช่นะ สวยครับ คือไม่สะดุดจริงๆนะครับผมเพราะว่าไม่สะดุดเนี่ยคืออันนี้ผมเล่นกับสถานะอินเทอร์เน็ตที่บ้านของผมเนี่ยคือ Wi-Fi เนี่ยเน็ตเอ่อหนึ่งกิกะไบต์นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เมก นะครับผม เอ่อนาคอสเป็นฮีโร่ที่เล่นเร็วนะครับทุกครั้งเนี่ยผมจะรีวิวกับฮีโร่ที่เล่นเร็วๆนะครับผมก็คือเพื่อประสิทธิภาพนะครับในการเล่นเกมนะสำหรับคนที่เล่นเกมแบบไวๆนะครับผมถ้าเลือกฮีโร่ช้าๆเนี่ยในการ cast เกมหรือการรีวิวเกมเนี่ยก็ถือว่ามันจะแบบ มันจะไม่แบบเต็มอรรถรสนะครับผมอ่ะเกมแรกนะครับจบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมมาในส่วนของตัวเกมที่สองกันนะครับเกมที่สองที่ผมจะรีวิวนะครับผมที่อยู่คู่กับคนไทยมาตลอดเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวเกม พับ จี Mobile ครับ โอเคครับ พับ จี Mobile นะก็ผมบอกทุกคลิปนะครับผมทุกครั้งคือผมไม่ได้เล่นเก่งเลยนะครับ พับ จี นะครับแต่คือจะรีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับว่าตัว พับ จี เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับในการเล่นเกมอ่า เพราะว่าคือคนเด็กๆครับเล่นกันเยอะมากๆนะครับเกมนี้นะครับผมแล้วก็คนเล่นเยอะด้วยนะครับแต่ตัวผมเองอาจจะไม่ไม่ใช่แนวนะครับแต่ก็เล่นได้นะครับผมก็เล่นใน Emulator เล่นในคอมนะครับ เอาละครับผมนะรอโหลดสักครู่นะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ได้ทำการเตรียมและดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบัญชี ไม่สำเร็จนะล็อกอินใหม่เนื่องจากผมอาจจะไม่ได้ออกกับตัวเครื่องก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง logout ก่อนทั้งหมดนะครับอ่ะ logout เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตล็อกอินนิดนึงนะครับ รอสักครู่ครับ อ่ะล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะตัว Multi Turbo ทำงานนะครับในการเล่นเกมก็จะเริ่มแล้วนะครับโอเคนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะนะครับครั้งแรกนะครับผมผมก็ต้องไปที่ setting ก่อนเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆรู้นะครับผมว่าตัวเกมเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เอ่อตรงนี้ทุกอย่างผมโหลดไว้ครบหมดแล้วนะครับผมก็เราจะได้โชว์ประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะครับการตั้งค่าของตัวเกมนะครับผมอ่าแล้วก็ไปที่ตัวกราฟิกครับ อ่ะนิดนึงนะครับมือไปโดนนะครับผม กราฟิกนะครับผมก็เซตนะครับตรงเนี้ยในการแสดงผลของตัวภาพนะครับเราสามารถแสดงภาพได้สูงสุดถึง Ultra เลยนะครับผมอ่าตัว เอช ดี นะครับ ตัว เอช ดี อ่า Ultra นะครับผมแต่คือแบบเป็น Extreme เนี่ยก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครไปถึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ตัวไหนไปถึงนะครับผมอ่ะแต่คืออันเนี้ยคือโทรศัพท์ราคาเกือบ สองหมื่น นะครับผมหมื่นปลายๆนะครับก็คือ ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับผมนะเล่นกับเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำงานเอ้ยอย่าเพิ่ง อ่ะทดสอบกับบอทนะครับผม ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับรอจับทีมจับคู่สักคู่หนึ่งนะครับผมอ่าระหว่างนี้ก็มีเพื่อนๆที่แบบในเกมที่แบบออนรอกันบ้างแล้วนะครับผมผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับคือช่วงนี้ก็ตั้งแต่รีวิวโทรศัพท์แล้วก็ไม่ค่อยได้ว่างด้วยนะครับผม สีสันของภาพนะครับสวยงามนะครับผม สวยงามจริงๆเลยนะครับในการเล่นเกมรอนานสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่ะ เพราะว่าผมอยากให้มีคนเดินมาจริงๆเราจะ test กับตัวห้องห้องยิงปืนก็ได้ห้องยิงปืนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะช้าจนเกินไปนะครับผมอ่ะเราก็เลยทำการ test แบบนี้เลยดีกว่านะครับ โอเค เนื่องจากเกมที่เป็นมีเกมขนาดใหญ่นะครับผมก็คืออาจจะใช้เวลาในการดาวน์โหลดนะครับนานสักนิดนึงนะครับผมเอออันนี้คือปากท่อเลยนะครับ Ultra เอช ดี วิ่งไปดูหญ้านี้หญ้าเป็นไง อ่าหญ้าหญ้าก็โอเคนะครับผมเหมือนกับตัวไอ้นี่เลย เหมือนกับตัว อะไรวะคอมพิวเตอร์เลยนะครับผม อ่าโอเคหญ้าตัวละครใกล้ๆลงรายละเอียด detail ถ้าสมมติเราซื้อ skin มาแล้วก็อยากให้เห็น skin ชัดๆเนี่ยแบบอย่างดราก้อนบอลเนี่ย ว่าไงมองหน้าอ๋อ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 ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวโดนเรื่องความรุนแรงนะครับอ่ะโอเคครับ ถือว่าได้ครับมอบ เออเราเปลี่ยนมุมมองมอบนั่งนะครับ มอบ คานอ่าโอเคครับอ่ะเราก็เริ่มมาแล้วนะครับผม ก็เตรียมโดดร่มมาแล้วนะครับ ก็ในการ cast เกมนะครับผมผมก็ไม่อยากตัดนะครับผมเพราะว่าคือเราจะได้ดูประสิทธิภาพในการเล่นเกมไปนานๆด้วยนะครับผมว่าตัวเครื่องเนี่ยร้อนไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือโดดได้ยังอยากโดดแล้ว โอ้โห ไปอยู่ตรงนู้นเลยแล้วเราจะลงไหนเนี่ย อ่า ลงมิดครับลงมิด ลงมิดแต่คือผมลงก่อนละ ไม่รอนะครับ โอเคครับ เล่นมาตั้งนานนะครับผมลืมเปิดเสียง ตายแล้วกู รีวิวเกมลืมเปิดเสียง <laughs> คือตรงนี้นะครับผม Audio Booster ครับไม่ต้องห่วงเลยครับของเขาเนี่ยครับผมอ่าเสียงเนี่ยระบบเสียงเนี่ยดังแน่นอนครับแล้วก็มีในส่วนของตัวชิปตัวเสียงด้วยนะครับผมทำให้เราเล่นเกมได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับ ผมอาจจะต้องค้างไว้ตรงนี้นะครับผมว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้อง insert วิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ มีมาให้ยิงกันไหม คือตอนนี้นะครับผมตัว วี สามสิบ ก็ขายมาประมาณเออก็สักระยะหนึ่งแล้วครับผมก็ประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วครับผมก็ถือว่า คือใครที่กำลังลังเลนะครับผมผมบอกว่าต้องจัดจริงๆนะครับอ่าไม่ต้องห่วงเลยครับว่ารีวิวจะเป็นยังไงบ้างรอก่อนสักหน่อยหนึ่งตอนนี้นะครับผมก็คือ ถ้าได้จับก่อนได้ใช้ก่อนนะครับถือว่าดีนะครับเป็นโทรศัพท์ที่สเปคดีและก็คุ้มกับราคาด้วยนะครับผมเอ่อ ใครที่กำลังเล็งๆไว้นะครับผมก็ไปดูได้ครับผมตามร้านค้าต่างๆนะครับผม dealer ต่างๆหรือว่าใครที่ใช้ในส่วนของตัวเบอร์นะครับผมมีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับผมโอเปอเรเตอร์นะครับก็จะได้ส่วนลดค่าเครื่องด้วยนะครับผมถ้าไปผูกสัญญานะครับ โอเคครับไปเราไป ถล่มกัน go go จะมีสักคนไหมอ่ามีซูมด้วย เดี๋ยวโอเค เลเซอร์เหรอ เลเซอร์ติดปืนนี้ได้ไหมไม่ได้มั้ง คือไม่ได้เล่นนาน ขอคนเยอะๆมีคนไหม ตรงไหนคนเยอะโอ้โห นี่เราต้องเดินไปฝั่งนู้นเลยเหรอ มีรถไหมอ่ะ ขับรถไปดีกว่า อ๋อรู้สึกว่ารถน่าจะอยู่บ้านหน้ามั้งครับ แต่ว่าตอนนี้อยากได้คนเพราะว่าเราต้องการยิงโชว์นะครับผมยิงให้ดูเลยนะครับ โชว์ยิงไม่โดน เอ้ย อ้าวมีรถนะครับผม มีรถแล้วขับยังไง ขับ อ่าโอเค โอ้โหออกมาเจอเลยไหนไหน นี่ไง โอเค เฮ้ยทางไหนอีกอะ อือหือสมใจแล้วเรา มุมมองเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุน ไม่ต้องขับรถละ มันมาละ อ้าววงแดงครับวงแดง วงแดงทำไง ขับสิครับพ่อ ไปไหม ไปไหมล่ะ <laughs> โอเคไปนะครับ ตานี้ดีครับผม รีวิว วี สามสิบ เนี่ยได้ได้ขับรถด้วย เพราะปกติรีวิวหลายๆเครื่องคือแบบไม่เจอไม่เจอแบบช่วงจังหวะรถให้ขับ ต้องถึงขนาดนั้น นี่เลย เราขาดการเชื่อมต่อตายไปคนหนึ่งแล้วเหรอ อืม ให้ดูสีสันนะครับ ให้ดูตัวภาพ แต่ยิง ถ้าเอาจริงๆแล้วยิงอย่างนี้ไม่ได้นะในเกมนะ คือยิงเยอะเขารู้นะครับ เก่าปะล่ะ Mark the location โอ้ เริ่มสนุกแล้วครับผม เริ่มจะแบบ ไม่อยากจบละ อยากเล่นต่อ เฮ้ย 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 เจ็ด หก อื้อหือ บอทอยู่ไหน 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 ใช่ปะวะ โอเคครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัว พับจี มานานพอควรเลยนะครับ กลายเป็นว่าอยากเล่นขึ้นมาทั้งนั้นนะครับผม อ้าว เจอแล้ว อือหือแม่นอย่างนี้เป็นหมอดูแล้วเนี่ย แม่นมากๆเลยเรา โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็ข้ามไปหกนะครับ ก็เหลือเยอะนะครับ ผมขอก็ขอข้ามเกมตัว พับ จี ออกไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมก็เราไปเปิดอีกเกมกันนะครับ กับตัว Genshin นะครับผม อ่ะนะครับว่าเดี๋ยวเวลารีวิวมันจะไม่พอกันนะครับอ่ะว่า Genshin เป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าตัว Genshin ผมอัด หกสิบ เฟรมตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับแล้วจอก่อนหน้านี้น่าจะรุ่นก่อนหน้านี้มีปัญหานิดนึงนะครับผม โอเค Genshin นะครับ เนี่ยเขาเริ่มเลยครับผมทุกอย่างเนี่ยผมเซตไว้สูงสุดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเกมนี้นะครับผมแต่ถ้าเซตไม่สูงสุดนะไม่เป็นไรผมก็ไปเซตด้านในให้นะครับ Genshin เป็นเกมที่ burn สเปคมากๆนะครับคือเครื่องแบบร้อนเลยทุกเครื่องกันร้อนนะครับผม เนาะคือแบบต้องเล่นไปนานๆแต่นี่คือผมเล่นเล่นเกมมานานก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็คือเราจะได้รู้ไงว่าพอพอเกมที่ถูกเล่นนานเนี่ย เครื่องมันจะมีปัญหาไหมนะครับผม เออกราฟิกปรับสูงสุดนะครับใช่ฉันปรับสูงสุดแล้วก็ frame rate ฉันเอาหกสิบแล้วทำไมปรับเองอะ ตั้งค่า แสดงผลบางส่วนอาจจะมีการ reset รีรี ก็แปลว่าหกสิบคุณไม่ให้ถ้าสมมติผมเซตหกสิบ แล้วฉันขอเซตสูงสุด ตั้งค่าการแสดงผลอาจจะมีโอ้โหก็ได้แค่สูงสุดกับสามสิบเฟรมเท่านั้นนะสินะ อ่ะโอเคปะเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวไปเซตด้านในอีกทีหนึ่งนะครับว่าด้านด้านในเป็นยังไงบ้าง นะครับ โหลดครับผม loading คือ วี สามสิบ อ่ะ คือถ้าใครแบบว่า budget อาจจะไม่ถึงนะครับผมผมว่า วี สามสิบ น่ะคือ วี สามสิบ Pro เนี่ยคือถือว่าดีเลยนะครับในการเล่นเกมนะครับผมก็แทบจะไม่ต่างกับตัวเรือธงเลยนะครับคือเอาแบบมาเล่นเกมได้แบบโดยตรงเลยนะครับผมคือถ้าสมมติจัด วี สามสิบ นะกับจัดเรือธงนะจัด วี สามสิบ ได้สองเครื่องเลยเครื่องหนึ่งร้อนชาร์จใหม่เครื่องหนึ่งเล่นนะครับผมคือถือว่าเล่นได้ทั้งวันนะครับกล้องเขาก็ไม่แพ้กันนะครับผมผมชอบมากๆเลยกล้องนะครับอ่ะโอเคมาถึงอ้าวมีมอนให้ตีเลยเหรอจ๊ะมาสิครับ อืม เขาบอกเจี้ยเจี้ยเจี้ยนะครับผม เจี้ย <laughs> หลายเจี้ยเลยอ่ะโอเคนะครับอ่ะแล้วก็มาดูดีว่าตั้งค่าเขาไปตรงไหนนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวขอลองปรับดูดิครับ ในเรื่องการแสดงผลทุกอย่างผมปรับสูงสุดสูงสุดสูงสุดแล้ว frame rate เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ยอม ลองปรับสูงสุดไว้ก่อน แล้วดูดีว่า อ่ะกลายเป็นว่ากราฟิกเนี่ยปรับเอง คือผมไม่รู้ว่าปรับเองก็คืออาจจะแบบขึ้นลงสวิงหรือเปล่าแต่ในผมอ่ะสูงสุดนะครับแล้วบอกตรงๆสรุปคือ ได้แค่สามสิบเฟรมนะครับ อืมถือว่าดีนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอดูตัวหญ้าดิ ตัวหญ้าก็แสดงผลได้ถือว่าโอเคนะครับผมตัวหญ้าตัวทรัพยากรต่างๆนะครับขอเดินไปใกล้ๆและดู อืมถือว่า โอเคครับ ในการแสดงผลก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอืม ไหนลองหาใครมาให้จัดการอีกสักตัวนะครับ มีไหมแถวนี้ เราก็ไม่ได้ดูแมปด้วย น้องเหนื่อยเหรออ๋อวิ่งได้โอเค เมื่อกี้เราไปทางนู้นแล้วเจอมอนเดี๋ยวเราลองแบบ recheck อีกทีหนึ่งว่าอสูรมันจะเกิดมาอีกรอบไหม โอ้สวยนะครับ ไหนดิท้องฟ้า อืม ใช้ได้เลยครับ ภาพคมชัดนะครับจริงๆภาพอะคมชัดสว่างนะครับแต่การอัดจอต่อจอเนี่ยผมอาจจะ สตูผมก็ช่องของบอมเพิ่งจะทำนะครับผมอาจจะไม่มีอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับในการที่แบบว่าถ้าดูแบบต่อจอแล้วดูแบบดำนะครับ อืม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  อืมตกลงไปจ้า โดดได้ไหมตามใบครึ่ง โอเคครับโดยรวมถือว่าภาพเนี่ยสีสันเนี่ยดูสวยนะครับ อือหือ อือหือ แจ๋ว เดินบนน้ำ ไหนดูเดินบนน้ำนี่ เดินบนน้ำ โอเคมีละอองน้ำให้เห็นด้วยนะครับก็โอเคครับผมเป็นไปได้อย่างดีเลยนะครับในการเล่นเกมเกมนี้นะครับและเกมสุดท้ายนะครับผมอย่างเกมรถนะครับก็คือ เกมรถ <laughs> นะครับ คือเด็กๆเนี่ยชอบเล่นนะครับผมเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆแล้วนะครับ คือสีสันเนี่ยดูก็สวยงามนะครับผม อ่าแต่ถ้ามี Need for เนี่ยก็คือจะรีวิว Need for แล้วนะแต่ Need for ไม่ไหวนะในการโหลดแพทเนี่ย <laughs> รอนานมากๆเลยครับทุกอย่างเวลาที่ผมจะรีวิวเกมนะครับผมผมก็จะแบบ ต้องดาวน์โหลดมาทุกเครื่องเลยนะครับผมผมบอกตรงเลยว่า อัพ patch กันแบบอ้วกนะครับโดยเฉพาะก็
ผมว่า พับจี พับ จี นี่ก็รอแบบสิบกว่ากิกนะ
เกมอื่นๆอย่างเงี้ยคือแบบแบบคือโหลด patch นานมาก
สิบถึงสิบห้ากิกนะครับผม
นะครับ อ่ะโอเคเอ้ยผู้ชายครับผู้ชาย อ่ะครับผมเล่นต่อเลยนะครับ Lamborghini นะครับผมเอ๊ชีวิตจริงนี่อยากได้มากๆเลยครับ การรีวิวจนรวยจนกว่าผมจะขับ Lamborghini ให้ได้นะครับ ชาตินี้ อ่ะ มาแล้วครับ จะได้ไม่เป็นทำการบังจอ ขอข้ามตัวนี้ออกไปได้ไหม โฆษณาอีกแล้วรีวิวทุกครั้งนะครับผมผมเองก็แบบ พอโหลดเสร็จอะ คือไม่ได้ ไม่ได้นี่เลยนะก็คือแบบเข้ามาเลยอะ ลืมนะครับปรับการทำงานของตัว ซี พี ยู นะครับผม เออ ลืมไปเลยนะครับ คือจริงๆเมื่อกี้ทุกอ่ะทุกเกมเลยครับผมผมปรับมาหมดแล้วนะครับในการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแต่เกมเกมนี้ลืมปรับนะครับผมอ่ะจริงๆอ่ะโหมดอ่ะมันจะขึ้นมาให้มาให้มาให้อยู่แล้วนะครับผมในการแบบปรับการทำงานของการเล่นเกมนะครับ อ่ะ โอเคมาครับทำการเล่นเกมสักตาหนึ่งนะผม มาด่านเดิมนะครับเล่นจนคุ้นชินแล้ว นะครับเพราะว่ารีวิวหลายเครื่อง แต่รอบหน้าจะรีวิวแบบเป็น Lamborghini นะถ้ามีเวลานะ โอเคครับรอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับไปแล้วครับผม ไปแล้วเบเบดพลังมังกรฟ้าหมุนเป็นลูกคางเลย กดอยู่จ้า กดอยู่จ้าไม่ต้องเตือนจ้ากดแล้วจ้า อืมไอ้นี่นี่ อือหือ Speed Racer ปะเนี่ย ไม่น่ามีใครเกิดทันนะ Speed Racer แอดมินแก่แล้ว อือหือสีสันนี่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับผม สมจริงมากๆเลยนะครับอ่าในการเล่นเกมนะครับผม อ่าก็เป็นไงบ้างครับ ผมกับตัวเกมนี้นะครับผมกับตัว วี สามสิบ Pro นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับผมก็ เข้าไปดูกันได้นะครับที่ vivo Shop ทุกสาขาเลยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าอยากจะให้ผมรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับผมจากทาง vivo นะครับผมก็บอกผมได้เลยนะครับผมจะได้หยิบมาจับรีวิวเป็นคอนเทนต์นะครับผมหรือว่ามีสินค้าอะไรที่อยากให้รีวิวเนี่ยก็ส่งมาหาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ